ไม่ห่างแล้ว ไปเลย เดี๋ยวผมตามอีกรอบนึง
ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมรถไถคูโบต้า ยกล่องมันนะครับ เป็นแบบยกล่องเดี่ยวทีละร่อง หรือเรียกว่าผานโอบคู่นะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝาก กดติดตามช่องเจมส์อัดสดด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของ วิธีการ เสียบมันห่างอย่างไร แล้วก็ระยะของร่องห่างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยอะไรในการรองพื้น ของตอนโอบร่องก็จะมีปุ๋ยรองพื้น ตามในภาพเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ หรือปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด ที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็เพราะว่า ประหยัดต้นทุนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ปุ๋ยแพง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาสั้นๆ ก็จะ ให้ดูแค่ว่าการยกล่อง ระยะห่างกี่เมตรนะครับ ระยะห่างของร่อง ที่ ยกอยู่ตอนนี้อยู่ประมาณ 1 เมตรถึง1 เมตร 20นะครับ ไม่เกิน ร่องต่อร่องเลยนะครับ แล้วก็ระยะ ของต้นมัน ประมาณ 40 ถึง 60 เซนนะครับ ไม่เกิน 40 เซน 50 เซนนี่นะครับ เดี๋ยวจะมีให้ดูท้ายคลิปนะครับ อันนี้ก็ชม รถไถยกล่องกันไปก่อนยาวๆเลยนะครับผม ตอนนี้ก็มีคนงานลายมันนะครับ คนงานก็จะมีคนลาย คนเสียบนะครับ แยกกัน แล้วแต่แขกนะครับว่าจะทำเป็นรายวันหรืองานเหมานะครับ แล้วแต่หัวหน้าแขกก็จะจัดการ อันนี้เราก็ มีหน้าที่จ่ายตังค์อย่างเดียวนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะพยายาม อัพคลิปทุกวันนะครับ วันละคลิป ถ้าไม่มีอะไรจริงๆก็วันเว้นวันนะครับ ผมก็ขอ ฝากกดติดตามช่องเจมส์อัดสด เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังจะ เปิดสร้างรายได้ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านกฎของ YouTube นะครับ เราก็ต้องหาคลิปลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ได้ชั่วโมงครบ 4,000 ชั่วโมง ก็ขอให้ทุกท่าน ช่วยชม ช่วยรับชม ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ แปลงนี้ก็อยู่ประมาณ 18 ไร่นะครับ ราวๆ 3 วัน ถึงจะเสร็จนะครับ เสียบกันอยู่เพราะว่าแขกไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ รถวิ่งไวมากครับสำหรับยกล่อง เพราะว่าสามารถทำเวลาได้ไม่ต้องช้านะครับ ที่ยกล่องไปเสียบไปก็เพราะว่าให้ดินมันเปียกนะครับ ถ้ายกล่องทิ้งไว้มันจะทำให้ดินแห้งนะครับ แล้วก็ จะทำให้ มันต้นมันไม่ค่อยแตกตานะครับ ก็เลยต้องยกล่องไปเสียบไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ